สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ วินาทีเสก โลโซ ร้องเพลงให้แตงโมนิดากลางคอนเสิร์ต ทำชาวเน็ตร้องไห้ ต้องบอกว่าทำเอาโลกโซเชียลประทับใจ เมื่อนักร้องรุ่นใหญ่อย่าง เสก โลโซ ร้องเพลงให้แตงโมนิดากลางคอนเสิร์ตทำชาวเน็ตร้องไห้ เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม เมื่อเกิดเหตุแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยพบร่างแตงโมนิดา ท่ามกลางกระแสสังคม ที่พุ่งเป้าไปยังผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ที่เป็นคนชวนแตงโมมาล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนการเสียชีวิตของแตงโมนิดาครบรอบ1อาทิตย์คดียังไม่มีความกระจ่าง และในเวลาต่อมาสังคมยังคงตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ที่ดูไม่โปร่งใสท่ามกลางวงการบันเทิงที่ร้อนระอุเมื่อเหล่าคนดังในแวดวงบันเทิงต่างออกมาทวงความยุติธรรมให้เธอกันอย่างมากมาย และต้องบอกว่าทำเอาโลกโซเชียลประทับใจเมื่อนักร้องรุ่นใหญ่อย่าง เสก โลโซ ร้องเพลงให้แตงโมนิดากลางคอนเสิร์ตทำเอาชาวเน็ตร้องไห้ โดย เสก โลโซ นั้นได้กล่าวกลางเวทีคอนเสิร์ตผมจะร้องเพลงนี้ให้กับน้องที่เพิ่งจากไปน้องแตงโมโดยส่วนตัวไม่รู้จักกันนะครับน้องเพิ่งจากไปอย่างไม่คาดถึงขอให้น้องไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วเป็นเทพธิดาบนสวงสวรรค์แล้วก็หน้าตารูปร่างให้สะสวย เหมือนตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะครับพี่เสกจะร้องเพลงนี้ให้เธอ ซึ่งเพลงที่เสกร้องได้แก่เพลงคืนจันทร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ